ตอนนี้นะคะลูกค้าได้เติมเงินเข้า True Wallet 100 บาทนะคะ อันนี้เป็นจากกิจกรรมอะไร ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามลูกค้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะลูกค้าได้แลกเงินเข้า True Wallet นะคะ 100 บาท แล้วเงินตรงนี้สามารถที่จะโอนเข้าธนาคารหรือว่าแลกอย่างอื่นได้นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเอาให้นี่นะคะ ลูกค้าได้แลกเข้า wallet เรียบร้อยแล้ว แลกเข้า wallet แล้วโอนเข้าธนาคารได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ว่ามันจะเป็นกิจกรรมอะไรนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมของกระเป๋า xwel ที่ลูกค้า xwel token นะคะ ที่ลูกค้าเคยแนะนำไปตอนช่วง AirDrop กับช่วงที่จะเป็นเปิดกระเป๋ารับสมัครนะคะ ตอนนี้ลูกค้าได้แต้มมานะคะ ลูกค้าก็เอาไปแลกเป็นแต้มตรงนี้สีเหลืองตรงนี้เลยนะคะ ที่จะเป็นตัวนี้เลยนะ WX นะคะ ก็คือตัว point ของเขานะคะ วิธีการแลกและแลกเป็นตังค์อยู่ลูกค้าจะทำให้ดูนะ ก่อนอื่นเลยเข้ามาที่หน้าหลักของเขานะคะ เข้ามาแลกแต้มก่อนนะ เข้าไปตรง copper นะคะ copper point มันจะมีให้แลกนะคะ ตั้งแต่1เหรียญ2เหรียญนะคะ คราวนี้ลูกค้าจะแลก500แต้มเลยนะ กด confirm นะคะ ตอนนี้แต้มลูกค้าก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะ จะเป็น500แต้ม แล้วตอนนี้ลูกค้าก็จะมาแลกให้ดูนะคะ เดี๋ยวลูกค้าขอแลกอีก กลับเข้าไปแลกเพิ่มนะคะ ต่อไปมาดูส่วนของการพอแลกเป็นพอยแล้วนะคะ ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาแลกเป็นตังกันนะคะ เข้ามาที่หน้าแรกเลย มันก็จะมันเหมือนก็จะมีค้างๆนะคะ เนี่ยเลื่อนลงมา มันจะมีกดตรงนี้นะลูกค้าเหลือไว้20ก่อน มันจะมีแลกได้หลายอย่างนะคะตอนนี้ลูกค้าขอแลกเป็น True Wallet นะ นี่เลยนะคะ บัตรกำนัล True Wallet 500 บาทนะ ใช้840 แต้มนะคะ ของเจ้าตัวพอยนี้นะ กด redeem กดใช้สิทธิ์ครั้งนี้นะคะ กดเลยเขาบอกว่าตัวนี้จะมีอายุอยู่180 วันนะคะ ประมาณสักกี่เดือน 6 เดือนนะ แต่ว่าก็แลกไปเลยนะคะ กดสิทธิ์ตอนนี้ นี่เลยนะ เขาจะมีบอกว่าให้กดเติมเงิน ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ กลับไปดูที่ True Wallet นี่นะคะ ยอดเงินเข้าแล้วนะ 500 บาท ทีนี้ลูกค้าลืม ให้ดูนะว่ามันเข้าแล้วนะ ยอดเงินเข้าแล้วนะคะ 500 บาท อ่ะ มาดูว่าลูกค้าโมเมเปล่า อ่ะ มาดูตรงนี้นะคะ รายการตรงนี้นะ นี่เลยนะคะ รายการตรงนี้เลย Medium Center นะคะ ในการที่ทำนะคะ เข้าวันนี้นะ วันนี้วันที่ 21 เวลา 9.9 นะคะ อ่ะ ทีนี้ทำไป 2 นาทีนะคะมันเข้าเร็วมากเลย วันที่ 21 พฤษภานะคะ ก็เงินเข้าเลยนะ และส่วนใครจะแลกเป็นธนาคารนะคะ วิธีการแลกเข้าธนาคารนะคะ ก่อนอื่นเราต้องยืนยันตัวตนก่อนนะ ยืนยันตัวตนที่เซเว่นนะคะ เราถึงแลกเข้าธนาคารแบบไม่มีค่าธรรมเนียมนะ มากดที่โอนเงินตรงนี้ได้นะคะ ใส่เป็นแลกเป็น True Wallet ก็ได้โอนเข้าให้เพื่อนก็ได้นะ หรือว่าแลกเข้าธนาคารก็ได้นะคะ ตรงนี้มันจะมีบอกนะ ชี้ธนาคารตรงนี้นะ โอเคไหม แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าไปแลกก่อนนะ นี้ลูกค้ามาสาธิตให้ดูนะคะ ถ้าใครแบบสนใจกระเป๋านี้ก็สมัครไว้ก่อนได้นะคะ อยู่ลูกค้าจะทิ้งลิงก์ข้างล่างนะ มันสามารถเอาแต้มแลกเป็นเงิน แล้วมันจะมีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆนะคะ ไปกดติดตามที่ ถ้าอยากติดตามข่าวสารของกระเป๋านี้นะคะ xwel token นะ เข้ามาดูที่ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะคะ เขาจะมีไลน์กลุ่มนะคะ ตรงนี้เลย เขาจะมีอัปเดตข้อมูลนะคะ กับแอดมินนะ จะมีการตอบคำถามนะคะ แล้วก็จะมีช่องทางอื่นอีกนะ อย่างเช่น Facebook นะคะ แป๊บหนึ่งนะ Facebook ค่ะ จะเป็นหน้าแฟนเพจของเขานะ พยายามดูผู้ติดตามนะคะ ตอนนี้มีอยู่ 5,000 กว่าคนนะ เพราะเป็นกระเป๋าเพิ่งเปิดใหม่เมื่อเดือนพฤษภานะ นี้จะมีกิจกรรมอีกนะคะ แล้วก็จะมีการแลกของอย่างอื่นอีกนะ คือกระเป๋านี้โอเคแล้วว่ามัน work นะคะ ถึงมาแนะนำแล้วก็นำเสนอเต็มที่นะ ส่วนเรื่องการรับสมัครใหม่แล้วได้แต้มเนี่ย ตอนนี้ลูกค้าเดี๋ยวขอ ดูก่อนนะคะว่าสมัครใหม่เราได้แต้มไหมอะไรเงี้ย ถ้าใครมาหรือว่าเพื่อนๆสามารถมา look ha อาจจะบอกกิจกรรมข่าวสารได้ไม่หมด มาดูที่ตามที่ look ha บอกได้นะคะ มาเข้ารายกลุ่มตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าใครรำคาญหรืออะไรเนี่ย ก็ปิดแจ้งเตือนได้นะคะ คือบางทีเขาจะคุยกันตลอดอะไรเงี้ย ก็ปิดแจ้งเตือนแล้วเรากลับมาดูได้นะว่าเขามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ มาดูตรงโน้ตก็ได้นะ นี่เลยเขาก็จะมีบอกว่าหน้ากิจกรรมอะไรเงี้ย มีบอกหรือเปล่า look ha ไปดูตรงไหนเอ่ย มาดูตรงโน้ตก็ได้นะคะ ว่าเขามีอะไรเพิ่มเติมนะตอนนี้ นี่เลยเขาก็จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมเรื่อยๆนะคะ โอเค คลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ในกิจกรรมนี้นะ ของเจ้าตัวกระเป๋า xwel token นะ คลิปนี้ก็ look ha ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ